สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นร้อนทางการทูตเลยนะคะ ก็คือเรื่องคลิปเสียงหลุด การสนทนาส่วนตัวระหว่างอดีตนายกฮุนเซนของกัมพูชา กับนายกแพทองธารของไทยเรานี่เองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เราได้รวบรวมข้อมูลมาจากบทวิเคราะห์ต่างๆ รวมถึงความคิดเห็นจากหลาย ๆ ฝ่ายเลยค่ะ ทั้งจากต่างชาติ ชาวเวียดนาม แล้วก็ชาวกัมพูชาเองด้วย เพื่อจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันส่งผลกระทบยังไง และแต่ละฝ่ายมองเรื่องนี้กันยังไงบ้าง
ครับ คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ มันก็มาจากการที่คลิปเสียงส่วนตัวเนี่ยมันมันหลุดออกมาสู่สาธารณะนะครับ เนื้อหาที่คนให้ความสนใจกันมากก็คือเออที่นายกแพทองธารพูดถึงแม่ทัพภาคสองว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการเรียกท่านฮุนเซนว่าลุง แล้วก็มีประโยคที่ว่าอยากได้อะไรก็ขอให้บอก อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งพอหลุดออกมาแบบนี้การตีความมันก็เลยหลากหลายมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บางส่วนก็มองว่า เอ๊ะ นี่เป็นการแสดงท่าทีที่อาจจะดูดูอ่อนข้อหรือว่าประนีประนอมหรือเปล่า แต่บางมุมก็มองไปถึงความสัมพันธ์ที่เอ่ออาจจะซับซ้อนระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับทางกองทัพในไทยด้วยซ้ำไปครับ จากการที่พูดถึงแม่ทัพภาคสอง
อ๋อค่ะ แล้วการที่บทสนทนาส่วนตัวระดับผู้นำเลยนะคะ ถูกเอามาเปิดเผยแบบนี้ผลกระทบในแง่ความน่าเชื่อถือโดยเฉพาะกับทางท่านฮุนเซนเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ อันนี้ก็ทบหนักเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องความน่าเชื่อถือ เพราะว่าในวงการทูตเนี่ย การเอาบทสนทนาส่วนตัวมาเปิดเผย ถือว่าเป็นการละเมิดมารยาทที่ที่ร้ายแรงมากนะครับ
ค่ะ ร้ายแรงเลยนะคะ
ครับ มันทำลายความไว้วางใจระหว่างผู้นำโดยตรงเลย แม้ว่าท่านฮุนเซนจะออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าท่านไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปเอง
อือฮึ
แต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นไปแล้วครับ คือสถานะของท่านในเวทีโลกตอนนี้ก็เอ่อสั่นคลอนพอสมควรเลย มีคำถามตามมาเยอะเลยครับว่า อ้าว แล้วต่อไปผู้นำคนไหนจะกล้าคุยเรื่องที่มันละเอียดอ่อนเป็นการส่วนตัวกับท่านอีกเหรอครับ
อืม จริงด้วยค่ะ ก็คือความไว้ใจมันหายไปเลย
ใช่ครับ กระทบการทำงาน การดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยตรงเลยครับ
แล้วความกังวลเรื่องความไว้ใจที่ว่าเนี่ยค่ะ มันสะท้อนออกมาในมุมมองของนานาชาติ หรือผู้ใช้ภาษาอังกฤษทั่วไปยังไงบ้างคะ เขามองเรื่องนี้กันยังไง
ครับ ถ้าดูจากคอมเมนต์หรือบทวิเคราะห์ภาษาอังกฤษ ส่วนใหญ่ก็จะพุ่งเป้าไปที่ประเด็นความไว้วางใจนี่แหละครับ ที่มันเสียไป แต่ก็มีจุดน่าสนใจคือ หลายเสียงเหมือนกันนะครับ ที่แสดงความเห็นใจนายกแพทองธาร
อ๋อ เห็นใจทางฝั่งไทยเหรอคะ
ครับ ประมาณว่ามองว่าท่านก็พยายามจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดี พยายามรักษาสันติภาพเอาไว้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการตั้งคำถามไปถึงโครงสร้างอำนาจในไทยเหมือนกัน
ค่ะ อย่างที่พูดถึงแม่ทัพภาคสองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ว่าเอ๊ะ กองทัพนี่มีบทบาทเหนือรัฐบาลหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ครับ แล้วก็มีการคาดเดากันไปต่างๆ นานา ว่าใครกันแน่ที่ปล่อยคลิป อาจจะเป็นฝ่ายค้านในไทย หรือเป็นทหารเอง
อืม
แล้วก็มีมุมมองที่ว่าสิ่งที่ท่านฮุนเซนทำหรือถูกกล่าวหาว่าทำเนี่ย มันไม่ต่างกับการแบบว่าแทงข้างหลังนายกแพทองธารเลย
หู แรงเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าเราลองหันไปมองมุมของทางชาวกัมพูชาเองล่ะคะ เขามีความเห็นต่างออกไปไหม
ทางฝั่งกัมพูชาเองก็ เอ่อมีความเห็นค่อนข้างหลากหลายครับ ก็มีบางส่วนที่ออกมาปกป้องท่านฮุนเซนนะครับ อ้างว่าก่อนหน้านี้นายกไทยก็เคยวิจารณ์ผู้นำกัมพูชาเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
หรือบางคนก็ออกมาแนะนำนายกแพทองธารว่าต้องแบบว่าต้องเด็ดขาดกว่านี้ต้องแข็งกร้าวขึ้น
อืม
แต่ก็ต้องบอกว่ามีจำนวนไม่น้อยเหมือนกันครับ ที่ยอมรับว่าบทสนทนาส่วนตัวเนี่ยมันควรจะเป็นความลับนะ แล้วส่วนใหญ่ก็ยังเน้นย้ำเรื่องการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี หรือว่าใช้กฎหมายระหว่างประเทศ ไม่ได้สนับสนุนแนวคิดเรื่องสงครามหรือความขัดแย้งรุนแรง
ค่ะ
แล้วก็มีคนแย้งด้วยนะครับว่าจริง ๆ ท่านฮุนเซนเนี่ยก็ได้รับความนิยมอยู่แล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้เรื่องนี้มาสร้างกระแสเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ แต่ดูเหมือนว่าปฏิกิริยาที่เอ่อค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็น่าจับตามองมากๆเลยมาจากทางเวียดนามใช่ไหมคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ
อันนี้น่าสนใจมากครับ คือปฏิกิริยาจากชาวเวียดนามเนี่ยเรียกว่าเป็นการประณามท่านฮุนเซนอย่างหนักหน่วงเลยครับ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็แสดงความเห็นใจนายกแพทองธารอย่างชัดเจนมากๆ มองว่าท่านอาจจะดูแบบว่า ซื่อๆหน่อย ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมเมื่อเทียบกับท่านฮุนเซน ที่ถูกมองไปในทางลบเลยครับว่า เป็นคนแก่เจ้าเล่ห์หรือบางทีใช้คำว่าชั่วร้ายเลยด้วยซ้ำครับ
โอ้โห
คนที่เคยชื่นชมท่านฮุนเซนมาก่อนก็ถึงกับเปลี่ยนมุมมองไปเลย บอกว่าท่านหน้าไหว้หลังหลอก บ้าง ขี้ขลาดบ้าง ที่เอาเรื่องส่วนตัวแบบนี้มาเล่น
ฟังดูรุนแรงมากจริง ๆ ค่ะ การที่เวียดนามแสดงท่าทีแข็งกร้าวขนาดนี้ มันมีนัยยะอะไรมากกว่าแค่เรื่องมารยาททางการทูตที่เสียไปไหมคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ คือมีการวิจารณ์ที่มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องอื่น ๆ ด้วย เช่น การบริหารประเทศของท่านฮุนเซน ที่บางคนมองว่าทำให้กัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางของแบบว่า ธุรกิจสีเทาหรือการพนัน มาเฟียอะไรแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ
ทางการเมืองของตัวเอง ความแรงของปฏิกิริยาจากเวียดนามเนี่ยเอ่ออาจจะมีรากฐานมาจากความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และก็บริบททางประวัติศาสตร์ในภูมิภาคนี้ด้วยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า เหตุการณ์คลิปหลุดครั้งนี้เนี่ยมันสร้างแรงสั่นสะเทือนพอสมควรเลย ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการละเมิดมารยาททางการทูต ซึ่งมันทำลายความน่าเชื่อถือของท่านฮุนเซนอย่างมาก โดยเฉพาะในสายตาชาวโลก แล้วก็เพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม
ถูกต้องครับ
ในขณะที่นายกแพทองธารของไทย กลับได้รับความเห็นใจไปไม่น้อยเลย
ใช่ครับ แล้วเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้เหมือนกันนะครับ คือปฏิกิริยาที่มันแตกต่างกัน แล้วก็ดูรุนแรง โดยเฉพาะจากฝั่งเวียดนามเนี่ยที่มีการอ้างอิงไปถึงบริบททางประวัติศาสตร์ด้วย มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราบางอย่างหรือเปล่า เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในการรับรู้ หรือว่าพลวัตอำนาจในภูมิภาคอาเซียนที่กำลังเปลี่ยนไป
ค่ะ โดยเฉพาะต่อผู้นำที่อย่างอำนาจมานานอย่างท่านฮุนเซนใช่ไหมคะ
ครับ ประเด็นนี้คงต้องติดตามแล้วก็วิเคราะห์กันต่อไปยาวๆเลยครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็น่าติดตามมาก ๆ เลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์นะคะ
ยินดีครับ